สวัสดีครับ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับ คลิปที่ 3 ผมจะมาสอนวิธี คลายเส้นครับ กระดูกคอทับเส้นนะครับ ให้เบาจากอาการเจ็บปวดนะครับ กระดูกคอทับเส้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเราครับทำงานหนักนะครับบางทีก้มลงไปอ่านหนังสือทำคอมเนี่ยครับมันก็จะเกิดขึ้นได้ หรือไม่ก็เอามือขึ้นไปเท้าอะไรนานๆเช่นโต๊ะเลคเชอร์นานๆเงี้ยครับมันก็เกิดขึ้นได้ครับกระดูกคอทับเส้นนะครับ พอมันเป็นแล้วเนี่ยมันจะมีอาการตึงคอครับตึงคอ ปวดสะบักซ้ายขวา
ไหว
ก็มีอาการเจ็บไหล่มากๆครับ เจ็บแขนแล้วก็ชาที่ฝ่ามือที่ปลายนิ้วนะครับ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ยกไม่ขึ้นเลยครับ มันจะปวดโคตรๆนะครับนะ
สามไป
อาจารย์ผมก็ถ่ายทอดให้ผมนะครับวิชานี้แต่ผมไม่ได้เป็นโรคนี้นะครับ ผมจึงไม่ช่ำชองเท่าไหร่นะครับ แต่ผมรู้วิชานี้นะครับ อาจารย์ถ่ายทอดให้ ผมก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับ ก็เลยเอามาเผยแพร่ให้นะครับสำหรับคนที่ต้องไปผ่า คุณก็ต้องตัดสินใจเองนะว่า จะลองทำดูดีไหม นะครับ หรือจะไม่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่ามันเป็นหนทางเลือกของแต่ละคนเนาะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทำนะครับ แต่นี่ก็ จะบอกวิธีแนะนำนะครับ ลองดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ มันจะน่ากลัวหน่อยแต่ว่า ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะครับเพราะมันแก้อาการปวดหัวด้วยครับ เพราะคนที่หมอนรองกระดูกคอทับเส้นอาจจะมีอาการมึนหัวปวดหัวตลอดเวลาครับทำงานไม่ได้ นี่มาดูกันนะครับ ผ้ากม้าครับพาด ไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เอาผ้ากม้ามาชนกันครับ ไม่ต้องพันนะครับ ไม่ต้องมามัดเอาแค่พันแล้วเอามือล็อกไว้อย่างนี้ครับ พอล็อกนี้เสร็จแล้วเรามาดูใกล้ๆครับ
ไม่สอบ
นี่ครับพาดอย่างนี้นะครับ แล้วไว้ที่ท้ายทอยครับ แล้วก็กลับมืออย่างนี้ครับ พาดที่ทอยแล้วก็พาดที่หูไว้นะครับ
ไม่เอาห้าไง
จากนั้นก็ไม่ต้องกั้นลมหายใจนะครับ หายใจธรรมดายาวๆครับ
ห้า มันจะได้ถูกค่าแล้วผมจะได้ดู
ให้เรายกขาขึ้นครับ ให้คอล็อกไว้ครับ
ถ้าเล่น
มือไม่ต้องดึงนะครับมือแค่ล็อกไว้เฉยดูนะครับ
ในยิมแม่งมัน
1 2 3อย่างนี้ครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาทีครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาทีนะครับ มันจะช่วยดึงคอ ให้
แรกก็ตึงแล้วมั้ง
สูงขึ้นครับ กระดูกคอก็จะเคลื่อนครับ
ครั้งสามครั้ง
คราวนี้หมอนรองกระดูกที่มันหลุดออกไป แล้วก็เส้นประสาทโดนทับจากกระดูกนะครับ มันค่อยๆดึงขึ้นครับ ดึงดึงดึงขึ้นดึงขึ้นมันจะย้อนกลับเข้ามาที่เดิมครับหมอนรองกระดูกครับ
สามครั้ง10 เซต
เส้นประสาทก็จะคลายครับ คราวนี้อาการที่เราปวดคอคอแข็ง ปวดไหล่ปวดสะบักมันก็จะค่อยๆเบาลงนะครับ
ก็ 7 เซต อีก7
ใช้ระยะเวลารักษาประมาณ 3 เดือน เดือนแรก
4 เซต
ก็จะรู้สึกนะครับ เดือนที่2ที่3จะดีขึ้นทันทีนะครับ จากอาจารย์บอกผมมานะครับผมไม่ได้เป็นโรคนี้นะครับ
เอาเบาๆมาแล้ววันแรก
บอกก่อนนะครับ แต่ผมรู้วิธีรักษาจึงนำมาเผยแพร่นะครับ
แล้ว
ใครที่จะเอาไปทำก็ใช้วิจารณญาณหน่อยนะครับ เพราะว่า
รอบแรกเยอะสุด
บางคนต้องไปผ่าตัดมันไม่มีทางเลือกครับ ฝังเข็มก็แล้วอะไรก็แล้วไม่หายก็ลองวิธีนี้ลองไปทำดูครับ ถ้าหายยังไงรีบโทรมาบอกผมนะครับ ผมจะได้รู้ว่า มันหายจริงๆนะครับ เพราะคลิปแรกนั้นผมก็ทำให้คนหายมาเยอะแล้วนะครับเอาคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นบุญต่อไปให้คนหายได้เยอะๆนะครับ น้ำใจดีๆครับ จากคนอุตรดิตถ์นะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปพักรอถ้าเรา